สวัสดีครับ sarapudjung ครับสำหรับคลิปนี้จะพามาตรวจเช็คซ่อมพัดลม hatari นะครับ อาการพัดลมไม่หมุนนะครับ เสียบปลั๊กเปิด กดสวิตช์แล้วก็ยังไม่หมุนนะครับ ไม่มี จับดูมอเตอร์ ไม่มีอะไรตอบสนองนะครับ มอเตอร์ไม่สั่น ใบพัดไม่หมุนนะครับ ผมก็ชำแหละออกมาเรียบร้อยนะครับ ชำแหละออกมาเรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นนี่ผมหมุนแกนตัวนี้ดูนะครับ แกน บูชด้านหลังติดนะครับ ดึงไม่ออกติดมีความหนืด ก็แสดงว่าแกนชุดนี้อาจจะไหม้นะครับ จะออกได้ไงมาดูวิธีกันครับ ส่วนที่2ก็ต้องมาเช็คมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ตัวนี้ก็จะมีฟิวส์ป้องกันนะครับ เป็นเทอร์โมฟิวส์อยู่ตรงไหนมาดูกันครับ ก่อนอื่นต้องทำการถอดแกนนี้ออกให้ได้ก่อนนะครับ เพื่อจะทำการหยอดน้ำมันแช่น้ำมันไว้นะครับ เราจะได้ประกอบในภายหลังนะครับจะออกได้ไงนะครับ บางท่านก็เคาะเคาะเคาะทำให้เกิด บูชหลุดนะครับตัวนี้ อาจจะบูชหลุดหรือแตกได้นะครับ อันนี้อันตราย งานซ่อมเล็กๆอาจจะเป็นงานใหญ่ก็ได้ ก็จะต้องเปลี่ยนแกนบูชอะไรใหม่ ยุ่งยาก ต้องไปหาอะไรนะครับ เอาวิธีง่ายๆครับ ต้องใช้ความร้อน ผมใช้ความร้อนจากอะไรเอ่ย hot air ท่านใดมี hot air ก็ใช้นะครับ ท่านใดอะไร มีอะไรก็ใช้ให้เกิดความร้อนผมใช้ hot air ทำการเป่า นะครับ เป่าลงไปจุดนี้ มองเห็นไหมครับ ท่านใดที่เป็นช่างก็น่าจะมี อุปกรณ์ช่วยอยู่แล้วนะครับ ท่านใดที่เป็นช่างมือสมัครเล่นก็ หาอะไรที่เกิดความร้อนนะครับ ก็เป่าลงจุดบริเวณนี้แหละให้เกิดความร้อนนะครับ ให้เกิดความร้อน ผมใช้ hot air เป่า นิดหน่อย นะครับหลุดเรียบร้อย เห็นไหมครับช่วงนี้เห็นไหมครับ นี่ครับนี่ ผมก็กล้องมาที่ผมก็ดึงมาที่อื่นนะครับให้เห็น นี่ครับ จุดนี้ไหม เสียบให้ดูนะครับนี่ครับ เกิดคราบเหนียวๆเนี่ยครับ ที่มาจากตัวจระบีนะครับ นี่ไหม เกิดความเหนียวนะครับ ตรงนี้ เราก็ต้องเช็ดออก นี่ฮะรูเข้าไป รูเข้าไปก็ ชัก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  เสร็จปุ๊บก็ทำการ หล่อลื่น หล่อลื่นหล่อลื่นแล้วก็ทำการ เข้าเหมือนเดิมนะครับนี่ ก็หยดน้ำมันลงไป นี่ครับ ก็ชัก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 หน่อย ก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ลื่นแล้วก็เช็ด ตัวนี้ออกดูคราบนู่นครับ ก็ให้คราบ เหนียวครับคราบจระบีไหมนะครับออกให้หมด เพราะว่า อาการแกนมันติดนะครับฝืดใบพัดไม่หมุนเนี่ยครับ ก็จะเกิดปัญหาเรื่องมอเตอร์ไหม้นะครับแต่รุ่นที่ดีหน่อยก็จะมีเทอร์โมฟิวส์นะครับมีฟิวส์ป้องกัน ฟิวส์ก็จะขาดก่อน ก็เป็นตัวป้องกันนะครับไม่ให้มอเตอร์ไหม้ เสร็จปุ๊บหยดน้ำมันไว้ ปุ๊บ เอา โอเคครับแช่น้ำมันไว้ โอเคครับขึ้นมาให้ดูนี่ครับ นี่ตรงจุดนี้ครับเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่านะครับ ผมเอากล้องไปนิดนึง ถึงกล้องก็ไม่ถึงครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันตัวนี้ครับ ก็ ใช้แว่นขยายส่องดูนี่ครับตัวนี้ จะมองเห็นนะครับ ก็ ใช้หัวแรงนะครับ จี้ออกไปเลย ตัวนี้ มองเล็กเหลือเกินนะครับกี่แอมป์ไม่รู้นี่ ตัวเล็กมากมองไม่เห็นครับ ตัวเก่า ใช้มิเตอร์วัดดูก็ได้นะครับว่ามันเสียไหม นี่ครับ เราก็ แตะจิ้มลงไปสองขาเนี่ยนะครับ แตะไปนี่ครับ มองเห็นไหมครับแตะไปอย่างนี้นะครับนี่ น่าจะมองเห็นนะครับ นี่ครับ แตะสองขาอย่างนี้ครับ ดูเข็มครับ นี่ครับ เข็มไม่ขึ้นนะครับเข็มไม่ขึ้นนะครับ โอเค ตัด ครับ ใส่ เข้าไปในจุดเดิม นี่ครับ โอเคแล้วก็ทำการบัดกรีเข้าไป แกน น้ำมันหน่อย จะโลมน้ำมันเสร็จปุ๊บก็ ปุ๊บลงไป อย่างนี้ เสร็จปุ๊บก็ ขันน็อตเข้าให้แน่นนะครับ ก็ เรียบร้อย จุดนี้ก็ทำการล็อกเข้าไป ก็ล็อกเคเบิล แกนนะครับ ผมจะลองทดสอบก็แล้วกันนะครับ ลองทดสอบ ก่อนที่จะประกอบนะครับ ทดสอบว่ามอเตอร์มันหมุน จริงหรือเปล่านะครับนี่ประกอบเรียบร้อยนะครับ แกน ทำหาอะไรมาติดแป๊บนึง หลังจากที่เรา เปลี่ยน เทอร์โมฟิว ไป กับตัวนี่ครับแกนมันติดนะทำการ เป่าความร้อนแล้วก็ทำความสะอาดแกนแล้วก็ ชโลมน้ำมันลงไป ในตัวบูทนะครับกับแกน นี่ครับ หาปลั๊กก่อน นี่ครับปลั๊กเสียบ ตรงนี้เลยผมยังไม่เปิดสวิตช์นะ เสียบนี่ไป ปั๊บ ลองดูเห็นไหมครับ ผมกดสวิตช์นะครับกดสวิตช์ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เกียร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม นะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ถอดปลั๊ก ก็สรุปเรียบร้อยนะครับทดสอบก่อนกดเบอร์หนึ่ง กดเบอร์หนึ่งนะครับ ดูทิชชู่ครับ เบอร์สองครับแรง เบอร์สามครับแรงกว่าเก่า โอเคครับ ปิด เรียบร้อยนะครับ อาการพัดลม ไม่หมุนนะครับเสียบปลั๊ก กดสวิตช์ ใบพัดไม่หมุนมอเตอร์ไม่ทำงานมอเตอร์ก็ถ้าปกติมอเตอร์ทำงานก็จะมีเป็นอาการสั่นๆนะครับก็คือ ใบพัดหรือแกนอาจจะติด ฝืดนะครับทำให้มอเตอร์มันก็ยังทำงานได้นะครับแต่อาจจะใช้มือหมุนช่วยนะครับแต่การนี้ก็คือเสียบปลั๊กไม่มีอะไรตอบสนองเลยครับเงียบ ก็สรุปก็คือแกน ด้านหลังกับบูชติดนะครับทำให้เกิดความร้อนนะครับเทอร์โมฟิวส์ขาดเพื่อป้องกันมอเตอร์ไหม้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ใช้ความร้อนนะครับ ละลาย เขาเรียกว่าละลายชุดจระบีนะครับที่มันเหนียวๆนะครับติดแกนเวลามันหมุนแล้วก็เกิดความร้อนมันก็จะไหม้นะครับ แล้วก็ถอดออกแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ชโลมน้ำมันทั้งบูชด้านหน้าบูชด้านหลังนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ บางท่านก็ไม่รู้นะครับมันไม่ทำงานก็ทิ้ง ขายเศษนะครับ อันนี้เราก็เอามาซ่อมนะครับในลูกค้าส่งมาให้ซ่อม ก็ทำการตรวจเช็คซ่อมเรียบร้อยนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับการซ่อมพัดลม hatari อาการพัดลมไม่หมุนนะครับ มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามช่องสารพัดจังด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ